อุดอุดตะกองร้อยรถเร็ว
อู้ผมตะ
รถเขารถเร็วหมดเลย
เออถ้ารถเร็วหมดเลยนะครับซื้อร้อยสองคันนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ก็เอ่อรถที่เหลือเทมาตรงนี้เลยนะฮะ แต่เอารถถังกลางนะมามายึดตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมายึดตรงตรงสามเหลี่ยมตรงเนี้ย ประมาณนั้นเพราะว่าเราต้องระดมยิงไงฮะหรอ
เทเลยเหรออยู่กันถ่ายไม่ดีกว่าเหรอ
รถรถรถเร็วเยอะแบบนี้น่ากลัวรถเร็วรถเร็วเยอะแบบนี้น่า
ไม่ฮะเรา เราการฐานเราไม่ได้ไปไกลไง
กัน
ระหว่างนี้ให้โกโก้อยู่ตรงนี้ที่เหลือเทมาตรงนี้หมดเลยมันจะมีโคกอยู่ให้แอบอ่ะโคกโคกอีโนนะฮะ
พูดอะไรให้เป็นให้เป็นภาษาชาวกรุงเลยดิ แบบว่าเด็กสมัยใหม่เขาไม่เข้าใจ
โคก อะไรวะโคกโคกมันเป็นโคนหินอะโคนหินโสโครกอยู่อะ
แต่
เรียกว่าเรียกว่าโขดหินก็โขดหินดิ
แต่ แต่บีพูดภาษาฝรั่งเศสได้นะแต่บีเขาพูดภาษาฝรั่งเศสได้เออ
อ๋อ
โอ้
อาบิดอยู่ไหนผมก็อยู่นั่นแหละอยู่แถวหินโสโครกอ่ะ อาบิดไปไหนไปด้วย
ไม่โอ้เจ้าไม่ต้องมาเจ้าอยู่ข้างเทิงอ่ะดีแล้ว
มันไม่ใช่เกมเรือ ไม่ใช่เกมเรือนะแกจิโสโครกเนี่ย
โกโก้
เกมเรือเลย
อุ้ยอุ้ยโดนยิงอุ้ย
อุ้ยไม่เห็นแล้ว
เจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ
แล้วจะไปวิ่งตรงนู้นทำไมล่ะ
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็วแม่งแม่งแม่งเห็นแล้วแม่งเห็นแล้ว อุ้ยมันยิงใหญ่เลย
ไปดีฝ่าไปดีฝ่า
โอ้ย โดนหลอยตูดไอ้พวกนี้แม่งชอบเข้าข้างหลัง
เขาข้างหลังทะลุตรงหัวใจใช่ไหม
คนละเรื่องแล้ว
ผมรู้หนังเรื่องนี้ผมเคยดู
นั่นมันเพลงไม่ใช่หนัง
อ๋อเหรอ
พูดไปเรื่อย
รู้สึกเรื่องนี้ ไอ้เพลงเรื่องแทงข้างหลังทะลุหัวใจนี่ดัง
ต้นไม้ล้มต้นไม้ล้ม ต้นไม้ล้มต้นไม้ล้ม
ดังพังกรนี่เป็นคนร้องแน่ๆเลย
ต้นไม้ล้มตรงนั้น
Reaching for the love isn't so far.
เออรถนั่งอีกคันหนึ่งไปช่วยคุณโยไปนั่นแหละเออผมไปไม่ได้ละ มันเจอผมละ ดังข้างหลังทะลุตูด ไอ้โกโก้นี่มันวนเวียนอยู่กับตูดจริงๆพี่หนุ่มไม่ต้องไปแล้วพี่หนุ่มไม่ต้องไปแล้วพี่หนุ่มอยู่ตรงนั้นแหละครับ
ต่อ
อยู่แถวๆนั้น support อยู่ท้องเทิง
ไปยึดหิน ไปยึดหิน
ไอ้โกโก้ไอ้ โกโก้ไอ้โยหาหินหาหินหาหินแอบ หา
เฮ้ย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 
หาโคกแอบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเสียงให้ชัดๆหน่อยดิ
มันจะมี
เฮ้ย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 อย่าเพี้ยนอย่าเพี้ยนอย่าเพี้ยน
มันจะมีหินอยู่ตรงมุมเนี้ย หินอยู่ลุมลุมลุม
อย่าเพี้ยนอย่าเพี้ยน
มุมมุมไอ้โกโก้มาผ่านดิเอาไปอยู่ตรงนั้นก็ได้เพราะตรงนั้นมันรถช้าไม่มีเอารถออโต้รถไปช่วยยิงโอเค โอเคระบบโอเคแล้วนะปรับระบบแล้วนะอืม
พูดพูดพูดว่าหินอย่าเพี้ยนพูดว่าหินอย่าเพี้ยนเข้าใจ
ป๊อปปืนใหญ่พร้อม
พูดว่าหินอย่าเพี้ยน
หิน หือ
เออ อย่าอย่าตัดนอหนูออกแล้วเปลี่ยนสระอีเป็นสระอี
โอ้ โย
นี่ไงนี่ไง
โยอย่าไปไกลโยอย่าไปไกลเอาแค่ระยะนี้พอให้พวกเรายิงได้ เห็นไหมน่ะ
อยากจะบอกว่า
มันจะลงมาแล้วมันจะลงมาแล้ว
ติดบ้านติดบ้าน
พี่นิวช่วยหนุ่มหน่อยไอพี่พี่หนุ่มช่วยลมหน่อยพี่หนุ่ม
ป่ะป่ะพี่ทอมป่ะเราจะไปกันดีกว่า
มาลงมาแล้วมาแล้วมาลงมาแล้วโอ้ยชิบหายแล้วกูเวรกรรมแม่งแห่มาเป็นแบบโอ้ยมึงมางานบวชไงวะไอ้ห่า
มีสามเจ็ด
อะไร อะไรวะเนี่ย ดูมัน มาคันเดียวเนี่ยแม่งแห่กลับมางานบวชไอ้ห่าลาก
เฮ้ยไม่โดน
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายตายตาย
ตายตายกันทั้งบาง
แม่งแห่มาแบบ ไม่ไหวอะ
ไอพี่หนุ่มอย่าไปบูมันพี่หนุ่มอย่าไปบูมัน
คิดคิดว่ามีคันเดียวนะตอนแรกนะ
เอาพี่หนุ่มพี่หนุ่มดักไว้ตรงนั้นแหละไม่ต้องออกไปนะพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ต้อง พี่ต้องอยู่ในระยะที่พวกผมช่วยกันยิงได้อะพี่
พี่หนุ่มไม่ต้องออกไปพี่หนุ่มพี่
เจ๋วครับ
มีกินเจหรือ
หนุ่มขวาขวา
อย่าออกไปนะพี่หนุ่มอย่าออกไป เอาเร็วเร็วเร็ว พี่หนุ่มไปโดนยิงแล้วพี่หนุ่มโดนยิงแล้วกลับมากลับมาพี่กลับมาได้ไหมพี่หนุ่มถอยกลับมาได้ไหม
ตอนตอนแรกนึกว่าคันเดียวอ่ะโอ้ย
ป่ะ
อันนุ่ม
เอาสู่ร้อยช่วยกันอัดเข้าไป
ใจเย็นใจเย็นเล็งอยู่
ตะบิดเลย
น่าเกลียด
ไม่เลยผมผมผมคำรามด้วยเสียงที่น่ากลัวและดุดันดังปุ๊ปุ๊ปุ๊
เอาพี่หนุ่ม
น่าเกลียดไปบอกบอกคำเดียวเลยน่าเกลียด
มันมีงานกินเจกันเรื่องไงเนี่ยมากันเยอะจังเลย
เดี๋ยวผมจะไปกินเจแล้วอีกรอบหนึ่งแล้วเพราะว่า มีตอนที่ตาผมป่วยมีคนมาเข้าฝันขอส่วนบุญด้วยก็เลยต้องทำ ทำกินเจ เป็นกุศล
อันนี้มัน auto auto load auto load หกนัดโหลด
เรียบร้อย
เออเก่งขนาดไหนเจอสูตรร้อยของเราที่เก่งกราบที่สุดในเจ็ดสิบเอ็ดย่านน้ำ
ผิด
เที่ยวไปตามตะวัน ตามลม
พี่สมมติคนเดียวห้าคันเลยอ่ะ
สนุกสุข หัวใจง่ายความ ที่ที่ยาวนาน แบบอะไรอีกต่ออีกวะ
ดูด้วยดูด้วย
ติด <laughs> เห็นนะ
มันคือคือคือเดี๋ยวนะมันมันเข้ามาแบบ มีงานบวช มันเหมือนเหมือนมีมีงานบวชใช่ไหมงานงานบวชงานบวชมีอาหารแจกฟรีมาเอาอาหารแจกฟรีตรงเนี้ยไม่กูกันเข้ามาเลย
วางแรงวาง วาง
โอ้ย
เที่ยวไปตามตะวันจะปั่นไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจง่ายความ เอ่อโกโก้โกโก้โกโก้ถ้าเกิดโกโก้เล่นดีนะ เอ่อคนที่ทำงานผมเขาบอกเลยยกลูกชายให้นี่เรื่องจริง โอเคนะครับ
โอเคซื้อกล้องมาติดแล้ว กล้องเคลือบผิวไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆเท่าไหร่ไอ้คันเนี้ย
ดีมากตั้งใจเล่นนะเดี๋ยว เดี๋ยวนาที่ทำงานเขาจะยกลูกชายให้เดี๋ยวรอเขามาก่อนเดี๋ยวให้เขาให้เขาพูดเองเลย
เปิดคุยคุยไมค์กันเถอะ อย่าพิมพ์เลยขี้เกียจอ่าน
ไอ้โกโก้ โกโก้แกแกเปลี่ยนรถเดี๋ยวนี้เลยแกไปเอารถหน้ามาหาผมเดี๋ยวนี้เลยแจ็คไม่เอา ไม่เอา
เฮ้ยเสียง เสียงคุกเสียงคุกปิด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 เสียงคุกเสียงคุกปิดปิด
ยัง คุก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  ไม่ต้องคุกเลย
ปิด ปิด
โกโก้เอาเอารถพวกรถไม่เอาเอารถหนักโอ้โหเดี๋ยวขมับแม่งเลย เดี๋ยวไม่ยกเออเนี่ยแหละฉันรอคันนี้มานานแล้ว โกโก้แกน่ารักที่สุดวันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ผมเล่นกับคุณมาเนี่ยก็ประมาณสิบเอ็ดปีเห็นจะได้นะเพิ่งวันนี้แกน่ารักที่สุด ตั้งแต่แกแอบพ่อแกเล่นเนี่ยวันนี้แกทำดีที่สุดแล้ว เออเดี๋ยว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 ตอนนี้แกมีปัญหากับพ่อแกอยู่ไหม ปัญหาเรื่องเกมผมว่าไม่มีแล้วแหละคงจะมีปัญหาเรื่อง ลูกเขาเปลี่ยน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 มุมมองอะไรใหม่อะไรเงี้ยใช่ไหมเรื่องนี้ไหมที่มีเนี่ย
เปลี่ยนรสนิเปลี่ยนรสนิยมทางเพศไม่ใช่แล้ว
เออ แค่นี้สร้างกี่ปีเหรอกำลังจะครบรอบหนึ่งปีวันที่สิบแปด
จะครบครบเลย
ดันธันวาเนี่ยครับ
ครบรอบหนึ่งปีเราจะมีจัดงานเลี้ยงนะ มีโคโยตี้
ใช่ ผมผมมีลูกพี่เป็นดีเจอยู่คนหนึ่ง
มีตติ้งที่ไหน
ดีเจโคโยตี้
จัดที่ไหนล่ะถามหน่อย
แต่กลัวพี่หนุ่มเห็นแล้วพี่หนุ่มเลือดกำเดาไหล
พี่พี่หนุ่มเลื่อนไปกับตาเราพี่หนุ่มนี่จะเดินไปขอเบอร์ ทำไมเจอแต่ด่านโล่งๆวะ
เข้าได้ถูกทาง
โหลดช้าอีกเอ้า
เอาแล้วโก้เอาแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเบนเปลี่ยนเบนทางเพศ เออ
ไปไหนไปไหน
เราเราเราต้องไป ถ้าถ้า map เนี่ยแม่งวางยากมากเลย map เนี่ย ท่านถ้าจะไปมันต้องไปแบบ ไปเปล่าเปล่าท่านยากยากจริง
โอเค
กันยาก
เอาไปเทไปทางนู้นหมดเลยนะยกเว้นซูร้อย
ยากมาก
สองคันปิดฐานอยู่ตรงเนี้ย
ขออยู่ฐาน อยู่
กับคอมเวลซูร้อยกับคอมเวลอยู่ด้วยกันตรงตรงที่ผมติ๊กอะที่เหลือเทไปทางนู้นหมดเลย ซูร้อยกับคอมเวลอยู่แถวๆด้วยกันอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยมารีฐาน
ไอ้ พังพังดีๆหน่อยนะไอ้พวกซูร้อยเนี่ย
เออ
ลอง
เพราะว่าแมป
ผมอยากจะลองปล่อยฐานทิ้งอะเพราะว่าช่องเขาช่องเดียวอะที่เป็น เป็นโล่กำบังให้พวกเราอะ
เออ
เออใช่แต่แต่ฝั่งนู้นน่ะมันมัน snipe มันขึ้นไปซุ่มตรง ดี สี่ ได้แล้วมันเอารถสักคันมาอยู่ตรง บี แปด ก็ได้ B F F A แปด
เพราะ
บี แปด อะตรงนั้นแหละ
เพราะว่าถ้าก็จะ
ฝั่งนู้นได้เปรียบกว่า
ถ้าจะเทแบบว่าเป็นลายลายนิ่งๆเลยนะก็คือยันกอพิฆาตอยู่นี้รถเร็วอยู่แถวนี้แต่ว่าถ้าเราเทรถเร็วไปรถหนักไปทางนี้มันจะเข้าถึงฐานช้าแล้วแถมโดนยิงตะเข่าได้เยอะโอกาสโดนยิงง่ายกว่า
โอหาที่เลยดีโอ
เพราะตรงนี้มันเราจะมียุทธภูมิคือสันเขาปกป้องรถพวกเราอยู่ไง เราจะไปพูดตรงฐานมันได้เลยอะไรประมาณนั้น
จอย
ฝั่งเอาเอานะฝั่งฝั่งนู้นได้เปรียบกว่าเยอะ
โอ
พี่หนุ่มเป็นไรครับไม่ได้ยิน
คือเอาง่ายๆคือเราจะไปโดนตีตอนที่มันอยู่ตรงนี้กับตรงเนี้ย เนี่ยฝั่งนู้นมันวางแผนง่ายแล้วเทลายเนี้ยมันก็ได้แล้วหรือไม่ก็ยึดเข่าบนนี้ ฝั่งนู้นแผนมันเปลี่ยนได้หลากหลายแต่ฝั่งนี้มันไม่มีทางเลือก
ชึบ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 
มาเข้าเรื่องกันต่อ
เลาะเข้ามา จ๊ะเอ๋ มีใครอยู่ไหม
รอก่อนโยโย่กำลังเฉิมแป๊บนึง
โกก้นสายตามันสั้นหรือเปล่าว่า เค บี แปดสิบห้าไอ้
สั้นครับสั้น
ห้าสิบ
ส่วนใหญ่แยะเอ้ย
สายตาสามร้อย
ยาวยาวกว่า
สามสิบ
ยาวยาวกว่าทีละห้าสิบแค่สิบอะ
ผมผมไม่สั้นนะผม
สามร้อยสามสิบ บีแปดสิบห้าสามร้อยสิบ
ผมไม่สั้นนะผมไปผมไป ผมไม่สั้นผมไปเช็คเช็คที่ห้างแว่นบิวตี้ฟูลมาแล้วผมใส่ตาปกติครับ
เดี๋ยวสเกลให้แป๊บนึง
ไอ้บ้า
เองไว้
พอพอเลิกเล่นมุกพอพอไม่ฮาไม่ฮา
แล้วแล้วนีโอใส่ตาสั้นเท่าไหร่ เห็นแกใส่แว่นอันเบลอเลย หนาปึ๊ก
อย่ามายุ่งนะ
โอเค ค่อยๆมาค่อยๆมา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  เร็ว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 มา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 เร็ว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 มานี่
แล้วเราไปถึงตรงนี้แล้ว เราไปถึงตรงนี้แล้วเรารอนะฮะรอให้มันไปโจมตีพวกเราก่อนแล้วเราจะตลบหลังมันขึ้นเขา เราให้พี่นุ่มเปิดรอรอรอตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนละ ตอนนี้มันยุทธภูมิ
คือคือตาบิดอะพูดพูดอย่างกับรถรถถังเนี่ยแม่งเป็นรถสปอร์ตอะ อยู่อยู่อยู่ที่ฐานศัตรูอยู่ดีจะให้วิ่งมารีฐานเออพูดอย่างกับรถ
โอระวังซ้าย
รถสปอร์ต ครับผม จะเอ๋มีใครอยู่ไหม
เออตะโยอย่าพึ่งฮะ
ไม่มี
เราเป็นด้วยหมาโว้เราต้องวางกำลังป้องกัน
ซิกเซนไม่ขึ้น
ไม่แล้วไอ้หน่วยนี่อีกแล้ว
ซิกเซนไม่ขึ้น เรียกเรียกชื่อเหอะแม่งปวดหัว
คนเขายิง
ฐานฐาน ไปลุยฐาน
ไหน
โอเคพี่หนุ่มเตรียมเปิดโยยึดสันเขาไว้พวกเรา เออโกโก้มายึดสันเขาให้พี่หนุ่มวิ่งไปขึ้นเขาเลยครับ อ่าส่วนท่านสอไปรีธง
เชอร์แมน
นั่นแหละระดมยิงมัน
สามสามคันแน่สามคันโอ้
ไปเลยเดี๋ยวไปรีเลยเดี๋ยว
พูดอย่างกับเขาเป็นรถสปอร์ตนั่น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวจะการเชอร์แมนให้ไปเลยเดี๋ยวจะการเชอร์แมนให้
ไปเลยสอไปรีเลยฮะ
เวลานี้ต้องเข้า
แล้วผมจะจัดการ เอฟ ซี ให้
แล้ว
รถหนักสองคันขึ้นไปเลย ผมจะถล่มเชอร์แมนแล้ว เอาซอรีนัดหนึ่งนัดเดียวฐานแล้วตา
ไม่ทัน อารมณ์เออทันแล้ว
เออนีโอฟักจัดการเชอร์แมนด้วยเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยรถหนักสองคันไปช่วยตารถถังกลางเลย
เอาเอาให้จบเอาให้จบ
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปช่วยนีโอลิฟขึ้นไปช่วยตาซอเร็ว รถหนักสองคันจัดการนีโอแคทด้วยครับ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วกำลังวิ่งรู้แล้ว
ผมขอไปรีฐานก่อน
เข้าแคปก่อนเดี๋ยวเอามันออกเดี๋ยวต้องรีดเอลเฮลแคทออกมามัน
วิแมว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอนีโอกันตาซออยู่
ออกยากแม่
วิแมว แมวแมวขาวเล็งผมอยู่แมวขาวเล็งผมอยู่ไปไม่ได้
แมวไหนวะโอ้แมวข้างๆ
อ่า เล็งเล็ง แอลนู่นน่ะโอ้
โมวิ่งมาเลยไม่ต้องกลัวมันสิบสามเอง เนี่ยมันขึ้นมาทางรถทีแล้ว
แน่ ไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกลัวแล้วเวลาเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้ว
แคปไปเลยแคปไปเลยคันนึง
ขอจัดการรถหน้าก่อนร้อยห้าสิบ จัดการร้อยห้าสิบให้กำลังเล็งกำลังโหลด
เฮ้ย โกโกโก้แกพลาดแล้วตินตินแกแตกแกพลาดแล้ว
ใส่ตายหายตายหาย
เออ นั่นไงแตกอีกแล้ว
ไปชนเลย
อย่าอย่าตีนแตกกดปืนไม่ได้
เออ กลับไปแคป
โอเค
ไปแคปกลับไปแคป
วิปืนมุดดิน
โก้กลับไปแคป
พี่ตอมอวิ่งตอมอวิ่งพี่ตอมอวิ่งต่อวิ่งต่อ อย่าจอดยิงอย่าจอดยิง
อ้วกแมว แมว